ก่อนจากกัน คืนในสองเรา แนบซบเราเคล้าคอ กอดพิง หวานล้ำละเมอเธอใกล้ชิดชน ฉันกอดเล้าลม ดูแก้มนวลฉันชวนเย้าเธอ จิตนึกถึงรังรักสร้างคือไทยหอมหอมนวลขาวที่สร้างหา วิ่งห่างแสนไกลจำติดหัวใจ ยามรักร้างแดนไกลเพ้อถึงคืนวัน ติดตรึงใจฝันเตือนมาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือน อย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมคิดคิดเธอ หวานซึ้งนักใด จงอย่าร้างเลยขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้เหมือนเดิม ยามรักร้างแดนไกลเพ้อถึงคืนวันติดตรึงใจฝันเตือนมาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือน อย่างเคยสุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตคิดเธอ หวานซึ้งนักใด จงอย่าร้างเลยขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้เหมือนเดิม ครับขอกราบขอบพระคุณครับ ขออนุญาตถามอะไรสักนิดนะครับ มาขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณก็เพื่อคุณประจักษ์เลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณ
คุณ วัชรินทร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
กลับขอบพระคุณครับขออนุญาตนิดเดียวครับ ดูบรรยากาศคิดถึงคุณยายพรพิรุณนะครับ หนหนึ่งผมนั่งอยู่กับท่านเนี่ยในวันซ้อมคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับในเวทีอย่างเงี้ย ผมก็คุยกับท่านว่าผมควรจะเรียกท่านว่า คุณอาคุณป้าคุณน้าหรือว่าอะไรดีนะครับท่านก็บอกว่าเรียกอะไรก็ได้ท่านสบายมากท่านไม่ถือเพราะว่าท่านเป็นคนสไตล์แบบนักเลงใจกว้าง ผมเลยบอกว่าถ้างั้นผมขอเรียกท่านว่าพี่ก็แล้วกัน นะฮะ พอพูดปุ๊บนะบรรยากาศดนตรีกำลังซ้อมนะครับท่านพูดนะคำพูดท่านนะครับสวนมาดังชัดมากครับเดี๋ยวกูถีบ นะฮะผมก็เลยทราบว่าผมเรียกท่านว่า อะไรก็ได้นะครับอาป้าได้หมดนะครับแต่เรียกพี่ไม่ได้นะครับ
ก็เลยเป็น
ตั้งแต่มาผมก็เลยเรียกท่านว่าคุณยายพร
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญนะที่แรกจะให้ไปก่อนไม่ดีนายมาพอดี นายมาพอดีนี่เพิ่งคุณประจักษ์นะคะเนี่ยไปเร็ว
ค่ะในช่วงนี้นะคะขอ กราบสวัสดีนะคะ